สู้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 เฮ้ยนักสู้พันข้าวเหนียวสู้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 เฮ้ยนักสู้พลังข้าวเหนียว ลูกผู้ชายเกิดและตายหนเดียวนักสู้พันข้าวเหนียวขอลุยเดี่ยวสร้างตำนานนักสู้ลูกอีสานนี่แหละพัน ข้าวเหนียว สู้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 เฮ้ยนักสู้พันข้าวเหนียวสู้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 เฮ้ยนักสู้พลังข้าวเหนียว ใจวัดใจลูกผู้ชายมันต้องกล้า หลังพิงฟ้าเผชิญหน้าไม่หวัน ไม่หวันไหว เป็นไงเป็นกันศักดิ์ศรีพัน ข้าวเหนียว สู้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 เฮ้ย
เก็บศพครับเก็บศพเก็บศพ แต้มโบ ไปหา ไปไหนเรียกกูเงินทิพย์ รีบก่อน
เดี๋ยวไปก่อน เดี๋ยวไปก่อน